สวัสดีครับวันนี้อยู่กับกล่อง Android Box นะครับผม สำหรับรถที่มีจอมาแล้ว แล้วก็มี Apple CarPlay มีช่องเสียบ USB นะครับ ก็เอากล่องตัวนี้เสียบเข้ากับช่อง USB เดิมรถได้เลยนะครับ ก็เข้าไปในโหมดของ Apple CarPlay ครับ ตัว Apple CarPlay ก็จะกลายเป็น Android แบบนี้นะครับ กลายเป็นระบบ Android นะครับ สามารถดู YouTube ได้ครับผม ดู YouTube ดูแอป ลงแอปต่างๆได้ครับ Netflix ก็ได้หมดนะครับ ในจอเดิมรถนะครับเสียบ Android Box
ช่วงนี้ เป็นอะไรก็ไม่รู้รู้สึกคอแห้งเหลือเกิน ต้องกินแล้วต้องกินอะไร
โอเค สนใจสินค้าไงก็ ทักเข้ามาที่เพจร้านได้เลยนะครับ สวัสดีครับ